ทำไมผู้ชายถึงติดเพื่อนมากจนไม่สนใจเราคะ
ส่วนใหญ่ต้องถามว่าตัวเองติดเพื่อนไหม ติดเพื่อนไหม
อะไรนะ
เราอะตัวเราอะติด
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยใช่ไหมส่วนใหญ่เราต้องเข้าใจก่อนว่าคนเราเหมือนตะกี้ที่เราคุยไปเรื่องความต่างอะคนทุกคนนอกจากครอบครัวแล้วก็ต้องมีเพื่อนถูกไหมคะและส่วนใหญ่เนี่ยบางคนพอมีแฟนแล้วอาจจะติดแฟนมากกว่าติดเพื่อนเราจะเคยเห็นเวลาดูตามซีรีส์ต่างๆแต่คนบางคนเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของเพื่อน มากกว่าแฟนก็เป็นไปได้ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการมีแฟนหรือว่าในความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเราต้องอย่าทำให้แฟนเขาต้องเลือก ว่าจะอยู่กับเพื่อนหรือจะอยู่กับเราถ้าให้พี่หมอแนะนำส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเราในฐานะที่เป็นแฟนจริงๆก็เป็นเพื่อนของเขาคนนึงถูกไหมถ้ามีกิจกรรมอะไรที่เราสามารถทำไปด้วยกันแล้วเราก็ได้รู้จักเพื่อนเขาด้วยเนี่ยก็ทำไปด้วยกันดีกว่าอย่าให้เขาต้องเลือกว่าเธอจะแบ่งเวลามาให้ฉันหรือเธอจะแบ่งเวลาไปหาเพื่อนเพราะว่าก็จะทำให้เขาทำไม เกิดปัญหาแล้วก็เป็นทุกข์มากขึ้นนะคะก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปโดยที่ไม่ค่อยราบรื่นก็ลองหาดูว่ามีกิจกรรมอะไรที่เขาชอบทำกับเพื่อนเอ๊ะแล้วเราก็สนใจทำได้เหมือนกันเราจะได้ไปรู้จักกับเพื่อนเขาด้วยนะคะก็จะทำให้ความรักของเราเนี่ยราบรื่นแล้วก็มีความสุขมากกว่าเดิมค่ะ